สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวบนนะครับชุดเดียวตรงๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่ผมเพิ่งจัดทำขึ้นมาในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรกันเลยนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับจะใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งบวกหลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยบนสองครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่งสิบบนนะครับสูตรที่สองใช้หลักหมื่นนะครับบวกหน่วยบนสี่ครั้งนะครับ บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งในสามครั้งนะครับ และบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง บวกห้าคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่งหน่วยบนนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำเอาไว้นะครับจะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกแปดเก้าสี่นะครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยได้เลขเก้านะครับสูตรที่สองได้เลขสี่นะครับมันก็ได้ชุดเดียวนะครับก็คือเก้าสี่ นะครับ ผลรางวัลออกแปดเก้าสี่นะครับเก้ากับสี่ก็มาสองตัวบนก็ถือว่าเข้าตรงทั้งสองสูตรย้ำว่าไม่ต้องกลับนะครับผมเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรตรงนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้หกกับสามนะครับแล้วก็ออกห้าหกสามนะครับ หกสามก็มาสองตัวบนก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้แปดกับเจ็ดนะครับสามตัวบนในออกหกแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดก็คือสองตัวบนก็ถูกต้องนะครับ เอางวดถัดมาคำนวณได้สองกับเจ็ดนะครับผลรางวัลออกสองสองเจ็ดนะครับ สองเจ็ดก็มาในสองตัวบนก็ถูกต้องนะครับงวดถัดมาในคำนวณได้แปดกับแปดนะครับแล้วผลรางวัลมันออกเบิ้ลนะแปดแปดนะครับ มีหลักสิบเลขแปดหลักหน่วยเลขแปดนะครับก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาหลักสิบได้เลขศูนย์หลักหน่วยได้เลขเก้านะครับก็ได้ชุดเดียวก็คือศูนย์เก้านะครับผลรางวัลออกสามศูนย์เก้านะครับงวดนี้ก็ถูกอีกนะครับ แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับหลักสิบคำนวณได้เลขห้าหลักหน่วยคำนวณได้เลขสอง แล้วผลรางวัลออกสามห้าสองนะห้าสองก็มาในชุดสองตัวบน ก็ถูกต้องนะครับ ท่านผู้ชมก็จะว่าเวลาคำนวณย้อนหลังแล้วทำไมมันเข้าดีนะครับพอพอจะตามแล้วมันก็ดันไม่ออก <laughs> นะครับมันก็มักจะเป็นแบบนี้นะครับ คือหลายหลายคนก็ต่างคนต่างเลือกสูตรของใครของมันมานะครับแต่ไม่รู้ว่าสูตรของใครมันจะเข้านะครับผมเองก็เช่นกันนะผมก็เลือกสูตรที่ผมชอบเอามาลงแบ่งปันให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกันเลยว่าวันที่สิบหก มิถุนายนนี้มันจะออกเลขอะไรนะครับมันจะตรงกับที่ผมเอามาลงหรือเปล่านะครับเอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เรามาดูว่าหลักสิบบนเราจะได้เลขอะไรนะครับ เอาหลักแสนในบวกกันสามครั้งสามห้าสิบห้า บวกหลักหมื่นเลขห้า บวกร้อยบนสองครั้งสามบวกสามได้หกบวกหน่วยบนเลขสอง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขสามบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขสี่ บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขสาม บวกร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์บวกสิบท้ายครั้งที่สองคือเลขสี่ บวกหนึ่งคงที่นะครับ สิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่ได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกสามได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่สามสิบเก้า สามสิบเก้านะบวกอีกสาม สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกสี่ สี่สิบหก สี่สิบหกบวกหนึ่ง สี่สิบเจ็ดนะครับ ได้ สี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เป็นเลขเด่นตัวเดียวในหลักสิบ ดังนั้น ได้เลขเจ็ดนะครับ วงไว้ก่อนจะมาไหม มาดูหลักหน่วยในสูตรที่สองก่อนนะครับหลักหน่วยในสูตรที่สอง เอาหลักหมื่นเลขห้า บวกหน่วยบนสี่ครั้งสอง สี่ แปด บวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งได้สาม นะครับหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สามแล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขสาม บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่สองคือเลขศูนย์ ตำแหน่งสุดท้ายสูตรนี้จะบวกห้านะครับ บวกห้าคงที่ ห้าในบวกแปดได้สิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกบวกสามได้สิบเก้า สิบเก้านะครับบวกหนึ่งก็ยี่สิบ ยี่สิบบวกยี่สิบเป็นสี่ สี่สิบนะครับ สี่สิบบวกห้า สี่สิบห้านะครับ ได้สี่ สิบห้า ได้เลขห้า ในสูตรที่สองในตำแหน่งหลักหน่วยได้เลขห้า ก็ได้ตัวเลขครบทั้งสองสูตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สองนะครับ ตัวบน นะครับ ชุดเดียวนะครับตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับ คือเจ็ด ห้านะครับ คือเจ็ดห้า ไม่รู้ว่าจะตรงใจท่านผู้ชมไหมคือตัวเลขอ่ะ ผมก็ ฟันไว้แล้วชุดเดียวนะครับเพียงแค่ หาสูตรมายืนยันนะครับหาสูตรมายืนยันให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูว่าเอ๊ะมันเจ็ดห้านั้นมีสูตรคำนวณนะนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วจะมาบอกเจ็ดห้าเลยมันก็ไม่ใช่นะ นะเพราะว่า เลขวิ่งเงินล้านอ่ะผมให้เลขห้านะครับ สองตัวบนก็ฟันไว้ชุดเดียวก็คือเจ็ดห้านะครับดังนั้น เจ็ดห้า มันก็มีสูตรคำนวณนะครับ นี่นะครับวิธีการคำนวณที่ได้เลขเจ็ดในหลักสิบอยู่ในสูตรที่หนึ่ง นะครับวิธีการคำนวณหลักหน่วยที่ได้เลขห้าอยู่ในสูตรที่สอง ย้อนหลังไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ย้อนหลังไปเจ็ดงวดเนี่ยมันเข้าดีเป๊ะเลยนะครับ แต่ในงวดวันที่สิบหกมิถุนาที่จะถึงนี้ไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ต้องไปรอพิสูจน์กันนะครับ มันอาจจะเข้าหรืออาจจะหลุด <laughs> มันก็ เป็นไปได้ทั้งสองทางไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้เหมือนกันนะครับมันต้องลองดูนะมันต้องลองดู อ่ะสุดท้ายดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ย้ำว่าตัวเลข ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับผมเองก็เช่นกันนะครับ ได้แต่เลือกสูตรที่ผมชอบเอามาลงแบ่งปันให้ดูก็ได้แต่หวังว่ามันจะตรงกับรางวัลที่ออกงวดนี้นะครับแต่ถ้าไม่ตรงไม่เข้าก็ต้องขออภัยนะครับ อ่ะถ้าชอบก็จัดไปนะครับหาซื้อสลากเลขท้ายเจ็ดห้านะครับส่วน หลักร้อยใครจะไปซื้อสามตัวก็เอาตามนี้นะตัวที่ขีดเส้นแดงไว้เส้นแดงไว้เนี่ย มันตรงแต้มรวมสามตัวบนนะมันตรงแต้มรวมสามตัวบน อชอบเลขไหนรักเลขไหนก็จัดไปตามที่ตัวเองชอบนะครับ ไปรอดูผลในวันที่สลากออกนะถึงจะรู้ว่าใครจะโชคดีนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับสองตัวบนชุดเดียวนะครับ สามตัวบนชุดเดียวก็มีนะครับเดี๋ยวจะไปลงสองตัวล่างก่อนนะครับเพราะว่าสูตรสองตัวล่างนี้ผมก็เตรียมข้อมูลไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลง ถัดจากนี้นะครับ ใครชอบสูตรอะไรนะครับสูตรแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผม ว่างนะครับผมก็จะพยายาม เอามาลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เพราะ จบจากคลิปนี้เนี่ยผมก็ก็น่าจะไปเคลียร์งานของตัวเองสักพักนะครับแล้วค่อยกลับมาลงแนวทางต่อนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ